บ้านหลังนี้ให้บ้านหลังนี้เลย ฮะ เอาของมาให้โยมไม่มีอะไร เอาของมาให้อยู่กี่คนครับ คนเดียวมา
เนี่ยมีสอง
เอาผักมาสาม
เหมือนเป็น
ผักมาสามผักมาสาม
ป้าอาจารย์วัดทุ่งทองนะขอของมาแจกผักครับ ข้าวครับ
ไข่
ไข่
ผักปลาเครื่องครัว
นี่ปลาสดนะครับ
เครื่องครัว
เครื่องครัว
เครื่องครัวครับ
เหลือผัก
ครับผม
<coughs> ผักอีก3ถุง
ทำไมถึงมาบ้านฉันได้อ่ะ
อะไรนะครับ
เขาแจกทั่วไป
แจกทั่วไปครับ
โอเคค่ะ
ไม่ได้เจาะจงคือสัญจรครับไปไหนเราก็เห็นคนนั้นเราก็แจก
ข้างในนี้มียังมีบ้านที่ไร้ยากไร้ไหม
มีเหมือนกัน
บ้านยากจน
ที่ไม่ค่อย
ก็มีเนี่ยหลังเนี่ย บ้านหลาน
เสื้อน้องค่ะเสื้อน้อง
เสื้อน้องเหรอว่าทำไมมันหนึบๆแท้เราที่
อ๋อ
จริงเลยหรือ
เอาผักอีกผักอีกถุงหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผักอีกถุงหนึ่งนะ โอเค เหมือนของขวัญปีใหม่แล้วกันนะ
จ้า
ครับผมครับผมโอเคครับ
จ้า
โชคดีปีใหม่นะครับโยม
ครับ
ครับผมโชคดีปีใหม่นะครับ
มีความสุขนะครับอาจารย์
ครับครับครับผมครับผมไปอย่างนี้ครับอีกหลังหนึ่งนี่เห็นแล้ว
โน่นบ้านหลังโน้นน่ะ
ฮะ
ปลาได้บ้านละถุง
ครับเหลือกี่ถุงล่ะ
เหลือ8
เหรอ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มา
ตอนนี้มืดลง
แจกกับคนยากไร้ หลังไหนอะหลังนี้มั้ง
มือมั้ง
หลังนี้ป่ะ
ขวามือ
หลังนี้ ที่หลังนี้เลย <coughs> มีใครอยู่ไหมโยม
สวัสดี
เอาของมาแจกเอาของมาแจกอยู่กี่คนครับ อยู่กี่คนเอ่ยสองคน เอามาอย่างละชุดครับเอาผักมา4เลยครับ ผักมา3ก็ได้มั้งโยม ผัก3อยู่สองคนแม่ลูกเหรอโอ้แล้วแฟนไปไหนล่ะ
เสียแล้วค่ะ
โอ้เหรอโอ้ <coughs> เอาของมาแจกเปรียบเสมือนของปีใหม่แล้วกันเนาะ เหมือนของรับปีใหม่แล้วกัน เครื่องครัว
ครัวนะครับอันนี้
ไข่ ลูก ไข่นะปลา1ถุง
วางหน้าได้
ข้าว ข้าว <coughs> แล้วก็
แต่ไม่ข้าว
ลูกกี่ขวบเหรอ
15แล้วค่ะ
โอ้ใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้นี่ใส่ไม่ได้
ให้เราใหม่ๆเลย
ใส่ของให้ใหม่ใส่ไม่ได้ มาครับ3ถุงผักโอเค ผัก3ถุงโอเค
ยังไม่หมดนะจ๊ะ
ยังไม่หมดเครื่องอันผ้าห่ม
ยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังไม่หมดนะจ๊ะ
<laughs> โอเค
ครับผมเนี่ยครับผ้าห่มด้วยนะครับ
ข้างในยังมีอีกไหมแบบเนี้ยบ้านที่ยากไร้มีอีกไหมข้างใน มีตรงไหนมั่ง
มีตรงเนี่ยค่ะในซอยเนี่ยค่ะ
อ๋อมีกี่หลัง
มี หนึ่งสองสามแล้วก็มีข้างล่างอีกหลังหนึ่งค่ะ
โอเค
สามสี่หลังนะ
มีความสุขในปีใหม่นะครับครับผมครับผมไปครับ
ครับขอบคุณมากนะครับมีความสุขครับ
ตอนนี้เราก็ไปนี่อีกนะครับประมาณ3หลังเราก็น่าจะหมดนะ <coughs> เหลือกี่ชุดครับ
บ้านนี้คนแก่
นะ
บ้านนี้มีคนแก่อยู่ที่นั่น
มีคนแก่เหรอ เหรอ
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
มีคนแก่อ๋ออยู่กี่คนครับ
มีคนแก่
โยมอยู่กี่คนเหรอ
โอมเนี่ย
ไหน อ๋อ อ๋อ อ้าวอยู่2คนเหรอ
สามคนครับ
เหรอเอามาอย่างละชุดครับเอาผักมา3แกงกินได้เต็มที่เลยนะโยมนะทั้งแกงทั้งผัดทั้งกุ้งจุ้งกุ้งช่ายอ๋อเลยนะ <laughs> เอาผัก3ถุงไข่ถุงไข่แผงหนึ่งนะครับ
จ้า
รับหน่อยนะอ๋อคนดูหน่อย
เลยจ้า
โอเคครับ
ขออนุญาตนะคะ
<coughs> เลยครับ
พี่ค่ะ อันนี้เป็นปลาสดนะคะทำแล้วนะคะ ระวังไข่แตก
ไข่แตกนั้นระวังไข่
ค่ะเจ๊ตรง
โอเคครับ อันนี้ผ้าห่มเนาะผ้าห่มเครื่องครัวครับ น้ำ
ไม่ต้องตกใจนะคะ
น้อง
เราไม่ได้มาแจกอย่างเดียวนะเรามาบุกด้วย
อ๋อมีสามกี่หลัง
เรามาล้อม นี่ดีนะที่ประตูมันเล็กอะ ไม่งั้น
อันนี้ก็เปรียบเสมือนของขวัญปีใหม่แล้วกันนะโยมเนาะนะครับให้มีความสุขในปีใหม่นะครับครับผมจำเริญพรนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ไปครับ ครับ
ประตูใหญ่กว่านี้ยังกลัว
มีครับมีอีก โยนตามมาเลยโยม ตอนนี้เราก็แจกเย็นๆนะครับ ก็เราลองเข้าไปดูอีกสัก
อาจารย์อีก3 ชุด
น่าจะพอดีนะครับ
เร็วๆที่
น่าจะพอดี
ไม่ได้ว่าเราว่าคนดูไม่เชื่อ
เขาก็บอกว่ามีอยู่อีก เขาอยู่บอกมีประมาณอีกสองสามหลัง บอกมีประมาณอีกสองสามหลัง
เหลืออีก3
ผักอีกสองสามหลัง ข้าวเหลือ3ชุดใช่ไหม ข้าวก็เหลือ3ชุด
ข้างหน้านู่นเหรอ
โอเคครับผม
นี่ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
เขาบอกเลยประมาณสองสามหลัง สองสามหลังหลังไหนอะ
เนี่ยหลังเนี้ย
สุดซอยสุดซอยเขาบอกสุดซอยมีสุดซอยไหม
มีหลังเนี้ยเออไม่ใช่
ตรงไหนอะ สุดซอยไหนอะ สุดซอยยังนี่มีคนอยู่ไหมอะมันก็แจกโละมาเลย
นี่ไงไปเถอะ
มีไหม
นี่ก็สุดแล้วนี่
ฮะ นู่นมีเปล่าหลังนู่นมีเปล่า มีไหมมีไหมดูดิ
แป๊บนึงค่ะ
ตอนนี้เราก็มาแจก สุดยัง
ลองมาดูค่ะ
สุดแล้วใช่ไหมโอเค ไปถอยให้หลังนี้แล้วกัน หลังนี้ใช่ไหม เราจะได้โละเลย โละโละผักเหลือผักเหลือกี่ถุง
ปลาเหลืออยู่
ผักเหลืออยู่6เหรอ อ๋อที่เลยเป็นโยม อยู่กี่คนครับ อยู่กี่คนเหรอ
สวัสดีค่ะ
เอา
พระอาจารย์เอาของมาแจก
มาให้เขาชุดหนึ่งเร็ว ผักเหลือเยอะไหม โละหน่อยก็ดีเพราะเราไปข้างหน้าเราก็ไปเจอแล้ว ใช่ไหมหรือว่าจะเจอข้างทาง
ก็มีส่วน
มีตอนที่เราผ่านเรามีไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เอาให้เขา3ชุดเลยสามนี่เลย3 ถุงเลยครับ
เอาผักให้ไปข้าวไม่เป็นไร
ผัก4ถุงเลยครับ ผักไปครับ โอเคผักไป
มาแจกเรื่อยค่ะมาจากวัดป่าทุ่งทองค่ะ
ผักไปผักไป โอเค ใส่ได้ไหมเนี่ยเก่งใส่ได้ไหมเนี่ย
ทำไมกลางไม่มาหนูมาลองเก่ง
ได้ได้มาเร็วมา
ใส่ได้ไหมเนี่ยเก่งใส่ได้ไหม
ลองเลย
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
โอ
รู้ใส่ได้ไหมไม่ใส่ได้เนี่ย
้ยลองสวมไม่ลอง
เก่งไหมเก่งไหมด้วย
เก่งใหม่เนี่ยน่าใส่ได้
เฮ้ยเมื่อกี้มันถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ใส่ได้ไหม ใส่ได้ป่ะน่าใส่ได้เนาะ น่าใส่ได้เครื่องครัวมายัง
งงเลยงงน้องงงแล้ว
เหรอใส่ได้ไหมใส่ได้ นั่นน่ะ เอาไปอีกตัวไง อ่ะอีกตัวเลยเอา อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มีน้องบ้าง
ข้าวล่ะเอาขนมมาถุงเอาขนมให้เด็กถุง
ขนม
ขนมครับขนม ลงไปเลย เราจะได้นั่นซะ เปรียบเสมือนของขวัญปีใหม่
ไปก่อนนะ
โอเคครับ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 
ได้รถแล้ว
เหมือนของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะโอเคครับครับผมครับผม ไปครับตอนนี้เราถอยรถได้ครับตอนนี้ ถอยรถได้ ครับผมกลับรถเลยครับกลับรถเลย กลับรถเลยเหรอ ขนมนะยัง
ขนมยาง
ขนม
ขนมยาง
ขนมให้เด็กหน่อยเร็ว หนูน้อย
กลัวป้าจะเอารถแกรีบเอาไปเก็บเลย
ขนม หนูน้อยขนม เอาขนมก่อนขนมก่อนอ้าวโอเคไป ถอยรถได้เลยเนี่ยถอยตรงเนี้ย <coughs> ถอยตรงนี้เลยถอยตรงนี้ถอยตรงนี้เลยถอยตรงนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็แจกกันมืดแล้วครับตอนนี้
ทุ่งอยู่ที่ใครนะ ทุ่งอยู่ที่ใครนะวางไว้ที่ใครนะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ แจกกันมืดแล้วครับตอนนี้เพราะเราจะโละให้หมดของ ประมาณอีกหลังสองหลังก็น่าจะหมดแล้วครับ นี่ครับ ไปครับไปกลับแล้วครับ ขอจำเริญพรครับ